อ้าว นะครับยินดีต้อนรับนักเรียนนะครับป .5/2 ทุกคนวันนี้เป็นการคัดเลือกหัวหน้าห้องแบบพิเศษ นะเราเรียกว่าการเลือกหัวหน้าห้องแบบ ใจเข้มการยิงฉุบ ผู้ชนะ2คนเดียวจะเป็นหัวหน้าห้อง นะส่วนคนที่แพ้จะเป็นรองหัวหน้าห้องในเดือนตุลาคม เป็นการเลือกหัวหน้าห้องในกรณีพิเศษ นะโดยที่เราได้จับสายแบ่งกันเรียบร้อยแล้วนะครับคู่ที่1ก็จะเป็น สรันพัฒน์รัชการคู่ที่2ชัยชนะนิชาดาคู่ที่3ปรเรียนวิศลาคู่ที่4จตุพลเบญจมินคู่ที่5มินดาสุภกรคู่ที่6ทวีศักดิ์มาทวีคู่ที่7พานุพงศ์กวงศกรคู่ที่8สมบัติกับปฏิพานคู่ที่9สุกัญญาปปัญญาโดยคู่ที่9เนี่ยมันไม่ลงตัวดังนั้นคุณจะได้ท้าไปแข่ง รอบที่2รอบที่3เลยนะครับนะโดยพบผู้ชนะระหว่าง คู่ที่5 6 7 8จะเจอกับคุณนะครับและคู่ที่1ก็จะโชคดีหน่อย1 2 3 4จะบายได้บายมารอบที่2ก็จะมารอเลยรอบที่3รอบชิงนะครับ นะครับเพื่อให้การเสียเวลานะครับคุณจะขอเชิญคู่ที่1ออกมาก่อนเลยครับเชิญครับสรันพัฒน์ณัฐการเชิญ ทั้งสองคนสัมผัสมือ เรานัดเดียวจบเลยนะครับนัดเดียวจบนะครับ เตรียมพร้อม เป่ายิงชุบ ผู้ที่หนึ่งณัฐการชนะครับมารอชิงต่อเชิญ ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นดวงของเรา ณัฐการนะครับผู้ที่สองเชิญนะครับชัยชนะกับ นิชาดามา ป้ามาเลย นี่ป้ามีความมั่นใจมากว่าชนะชัวร์ มาเร็ว อ้าวประสานมือกัน ใกล้ๆครับพร้อมนะครับ เป่ายิงชุบ ชัยชนะชนะครับไปรอบต่อไป ชัยชนะ คู่ต่อมา ปรลีกับนาริสลา <laughs> คู่นี้ก็นะครับมีความสูสีทั้งคู่นะ มีความรับผิดชอบทั้งคู่อ้าวชนหมัดกัน พร้อมเป่ายิงชุบ นิสลาได้นะครับ พยายามออกให้ไวนิดนึงมือนะอย่าเก็บไว้นานนะครับออกให้ไว นะคู่ที่สี่จตุพลเบญจมิน เอาละครับคู่นี้ คู่แข่งคนละไซส์ครับ อ้าว ใจเย็นสัมผัสมือ พร้อมนะครับ เป่ายิงชุบ เอาใหม่สัมผัสมือ เป่ายิงชุบ สุภกรเป็นฝ่ายชนะนะครับ ผู้เข้าแข่งขันฟังสัญญาณกรรมการบอกด้วยนะครับอย่าลงมือเร็วเกินไปนะครับเป่านะครับเป่ายิงชุบให้ลงนะอย่าไปเป่ายิงชุบลงเลยอย่างนี้ไม่ได้ นะคู่ต่อมาคู่ที่5มินดาสุภกร นะครับ อ้าวทะมือกันสัมผัสมือกันเตรียมพร้อม
เดี๋ยวตึงนะ
เป่ายิง ชุบ เอาช้าเอาใหม่เอาใหม่ออกช้านะครับเป่าครั้งที่1ออกช้าได้ไม่เกิน2ครั้งนะครับครั้งที่3ปรับแพ้เลยนะครับ
เดินเชิง
เป่ายิงชุบ ไป สุภกรเป็นฝ่ายชนะนะฮะ
เอ้ยมีเชิงตึงด้วย
โอเคคู่ที่6ทวีศักดิ์มาทวี อย่าลืมนะครับว่าคนชนะก็คือหัวหน้าห้องในเทอมในสัปดาห์เดือนหน้านะครับสัมผัสมือกัน นะครับ เป่ายิง เอามือไปข้างหลังเป่ายิงแล้วยิงชุบ ทวีศักดิ์ครับเป็นผู้ชนะ มาช่วยไม่ได้ก็เราเจอกันเอง2คนตอนแรกไงไม่ได้ไปตัดสายผู้ชายหมด
จะได้รู้ว่าการเป็นหัวหน้าเป็นอย่างไร
อ้าวคู่ต่อมาพานุพงศ์กับวงศกรมา โห จะให้กับตัวในอก พร้อม ชนมือกันมือขวา พร้อม เป่ายิงชุบ วงศกรเป็นฝ่ายชนะ <laughs> อ้าว คู่ที่8สมบัติกับปฏิภาณ คู่นี้จะรู้ว่าใครจะแพ้ชนะ
ฝ่ายเดินจึงตึงได้ไหม
นะสัมผัสมือกันถอยไปหน่อยกลางเวทีนิดนึงโอเค พร้อมเป่ายิงชุบ
ศึกหมัดมวย
เอาใหม่สัมผัสมือกันก่อนใจเย็นใจเย็น ลุ้นลุ้น อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นหัวใจเต้นเป็นจังหวะตุ๊บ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 
คุณต้องบอกของผมนี่
เป่ายิงชุบ อีคิวชนะครับสมบัติเป็นตกรอบ ปฏิภาณ คู่ที่9สุกัญญาปัญญามา สัมผัสมือกันเตรียมตัว พร้อมเป่ายิงชุบอ้าว
อัดแล้วนะไอ้บัวไอ้บัว
ปรัชญาชนะผู้หญิงหลุดไปคนเดียวตอนนี้
อัดแล้วนะ อัดแล้วนะ
ความหวังของหมู่บ้านคือนริศราครับตอนนี้อ้าวรอบสองคู่ที่หนึ่งณัฐการชัยชนะเชิญ อ้าว สัมผัสมือกัน เต็มตัว เป่ายิงชุบ ใจเย็นสัมผัสมือกัน ให้มันตื่นเต้นหน่อยสิ เตรียมตัวเป่ายิงชุบ ชัยชนะเป็นฝ่ายชนะครับผู้ที่สองรอบที่ผู้สองที่สองอลิสลาจตุพลมา ความหวังของหมู่บ้านเราครับ หมู่บ้านแม่ไม้
สู้เพื่อน
อ้าวสัมผัสมือกัน
ครูไม่เขียนชื่อผมรอชนะแล้วน่ะ เป็นไง
พร้อมเต็มตัว เป่ายิงชุบ นริศราชนะความหวังของหมู่บ้าน ผู้ที่สามรอบที่สองสุภกรกับทวีศักดิ์
มาเถอะเอาคู่กับมัน เอาวันนี้อย่ากินใส่หูกูนะ
อ้าวสัมผัสมือกัน
กินใส่หูนะ ชนะนะ
อ้าวตั้งใจฟังดูเพื่อนก่อนนักเรียน นายชนะดูเพื่อนตั้งใจ เป่ายิงชุบเป่าอย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เหมือนกูแป้งเลย
เตรียมตัว เป่ายิงชุบ หยุดใจเย็นใจเย็นคู่นี้ลุ้นกันทุกวินาที
คนนี้โดนครับ
พร้อมนะครับ เป่ายิงชุบ
อะไรวะ สีว่ะ
เตรียมตัว เป่ายิงชุบ คู่นี้ สุภกรเป็นชายชนะคุณดูอยู่ไม่ได้ช้ามาก
ผมส่ง
คู่ที่สี่รอบที่สองวงศกรกับปฏิภาณมา เตรียมตัว
อดีตเป็นไรอ่ะ
ไม่มีใครอยากแพ้ครับสัมผัสมือกัน มือขวาชนกัน เตรียมตัว อ้าวฟังดูลุ้นแทนเพื่อน เป่ายิงชุบ ออกช้าที่หนึ่งนะกรรมการเตือนนะอย่าออกช้านะครับ สัมผัสมือกันนะ ซ้ายสองแพ้เลยนะ ออกให้ทันเพื่อน เป่ายิงชุบ เอาใหม่เตรียมตัว
โอ้ยเดือดว่ะ
พร้อมเตรียมตัว เป่ายิงชุบ
ดีชนะ
เอาใหม่
ดีชนะดีชนะ
ข้างหลังนับด้วยเสมอกัน5ครั้งให้ปิดตาทั้งคู่ด้วย5ครั้งเสมอ2แล้วนะ เตรียมตัวนะครับ
หัวใจวาย
โอ้จะได้เร็วจริง เป่ายิงชุบ ปฏิภาณเป็นฝ่ายชนะนะครับ
ตื่นเต้นแต่ไม่รู้เป็นไร ตื่นเต้นจริง
อ้าว รอบที่2จบลงไปแล้วผู้ชนะนะครับก็คือชัยชนะนริศราสุภกรปฏิภาณและปรัชญานะครับในรอบนี้จะขอแข่งจากข้างล่างขึ้นบน นะโดยให้ปฏิภาณเจอกับปรัชญาก่อนเลยครับเชิญเลยครับ
ตื่นเต้นอ่ะกูตื่นเต้น
มาปฏิภาณมา
โอเคแบบนี้ไม่ค่อยหวั่นเท่าไหร่
สายนี้มันเริ่มบีบเข้ามาแคบเรื่อยๆใช่เขียนเส้นนี้
สวยสวยเขียนชัยชนะรอไว้ก่อนเลย
เอ้ยก็เขียนเส้นนี้ดิเส้นไหนดีวะเส้นนี้
กูว่าต้องปราบชัยชนะให้ได้
เส้นนี้ อ้าวเตรียมตัว
อัดอยู่ละ
ชนประสานมือกันครับ พร้อมนะครับ
ดูจุดแดง one two three
เป่ายิงชุบ ปรัชญาเป็นผู้ชนะนะครับ เตรียมตัวไปชอนรอบชิงชนะเลิศ คู่ต่อมานะครับเป็นสุภกรกับปฏิภาณ ทั้งคู่ประสานมือกัน ฟังกรรมการนะครับไม่เกิน2ครั้งนะฟังไม่เกิน2ครั้งนะครับเตรียม เป่ายิงชุบ ออกช้าก็เลยแพ้ฝั่งนี้ปฏิภาณชนะไปเขียนเป็นปฏิภาณตรงนี้ อ้าว ต่อมา ขอเป็นคู่นี้เลยรอบรองเลยนะครับปฏิภาณกับปรัชญาเจอกันเลยครับ เอ้ย ปฏิภาณปรัชญาเจอกันเลยมา ไม่ความหวังของหมู่บ้านต้องรอลุ้นสุดท้ายไงจะรีบร้อนไปไหนล่ะ อ้าวทั้งสองคนสัมผัสมือกัน อ้าวเงียบเงียบขอสมาธิผู้เข้าแข่งขัน เงียบใช้สมาธิโอ้ใจเต้นกันใหญ่เลยเว้ยคิวใส่ได้คิว แต่เดี๋ยวบอกให้ใจเย็นอ้าวเตรียมตัว เป่ายิงชุบ ปรัชญาชนะครับ ปรัชญาเขียนตรงนี้เลยปอปลาเขียนรอไปแล้วครับรอแหมเป็นตอน2ปอเลยนะใครก็มีสิทธิ์ลุ้นเอาละครับ ความหวังของหมู่บ้านเราครับนาริศราชัยชนะเชิญครับ ผู้หญิงคนเดียวที่มีหลุดเข้ามารอบนี้นะครับ อ้าวประสานมือกัน ประสานมือกันมือขวามือขวาครับมือขวา พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ อ้าวขอความสงบด้วยครับข้างในให้กำลังใจเพื่อน นี่คือความหวังของหมู่บ้านนะครับต้องเต็มตัวนะครับพร้อมนะครับ เราต้องให้กำลังใจเพื่อนนะครับไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่พร้อม เป่ายิงชุบ ชัยชนะนะครับ ผู้ชิงก็คือปรัชญากับชัยชนะ ชิงกันว่าใครจะได้เป็นหัวหน้าห้องกับรองหัวหน้าห้องตำแหน่งนี้นะครับ คนที่ชนะก็จะเป็นหัวหน้านะคนที่แพ้จะเป็นรองหัวหน้านะครับเรามาดูที่ว่าปีเดือนนี้หัวหน้าห้องจะ work ไหมนะจะทำงานได้ดีไหมนะครับอ้าวประสานหมัดกันผู้แข่งขัน หมัดขวานะครับพร้อมกันนะครับ อ้าว เตรียมนะครับ อ้าวเงียบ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  เงียบ ไม่งั้นการแข่งขันจะไม่ไปต่อนะครับค่อยเฮตอนจบทีเดียวอ้าวขอความสงบ เตรียมตัว พร้อมนะครับ เป่ายิงชุบ ออกช้านะครับออกช้าที่หนึ่งนะครับเตือนแล้วนะ เตรียมตัว
กูเสมอหนึ่ง
ไม่ทางนี้โดนตามเตือนไปหนึ่งถ้าเตือนรอบสองคือแพ้เลยนะครับ อ้าวพร้อม เป่ายิงชุบ ปรัชญาเป็นหัวหน้าห้องปรบมือ และชัยชนะเป็นรองหัวหน้าห้องนะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับการคัดเลือกหัวหน้าห้องและรองหัวหน้าห้องในเดือนตุลาคมของเรานะครับ